สวัสดีค่ะ มาค่ะทุกคน มาดูปลาแฮริ่งที่คิดถึง ปาพยายามเบิ่งวันที่นะคะ บ่เห็นเลยว่ามันเขียนอยู่ตรงไหน ตัวหนังสือหายากเกินไปไหม ตัวเลขวันที่ มาไกลก็จะเป็นสภาพแบบนี้นะคะ ปาอยากล้างน้ำ อยากล้างน้ำเย็นๆ ค่ะ ไอ้ตัวปลาให้มันแบบว่ามันผ่านการที่แบบว่ากว่าจะมาถึงที่นี่เนาะ กลิ่นหอม หอมหัวใหญ่ด้วยค่ะ ต้องเอาไปดิป เอาไปจิ้ม เดี๋ยวปาขอล้างปลาเป็นโตแบบให้งามๆ ก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เอาหนีจากไฟจ้าสิ ไฟมันจ้ามากแล้วส่องมาที่อาหารมันสะท้อนนะคะ ทุกคลิปเลยที่ถ้าทำคลิปตรงนี้นะคะ แต่จุดที่จะทำคลิปมันก็ไม่เยอะนะ ไฟที่อื่นไม่สว่างเท่าไฟในครัวกับไฟห้องน้ำนะ ปลาแฮริ่ง ไม่ได้กินนานละ กับหัวหอม เพราะว่าตื่นมากลางดึกนะคะเนี่ย เอาล้างน้ำเย็นเมื่อกี้นะคะ เท่ากับล้างความมันมันออก ปลาแฮริ่งมันมันมากนะคะ มันธรรมชาติ เปิดยากมาก ขวดน้ำดื่ม เครื่องดื่มแบบเนี้ย มันเป็นรูปแบบใหม่นะคะ เขาไม่ให้ทิ้งอันนี้ออกจากขวด เขาให้เอาเวลาไปหยอดคืนเงิน เขาให้เอาไปหยอดด้วยกันนะ จะเป็นฝาที่ทำให้ติดกันมา ไม่ให้เปิดออกจากกัน แต่ปาก็ต้อง สุดท้ายปาก็ต้องหมุนออกจากกัน เพราะว่ามันจะได้เปิดง่ายแล้วก็ปิดง่ายนะ ถ้ามันติดกันเนี่ย ห้อยอยู่ติดกันเนี่ย กว่าจะเปิดได้แต่ละที กว่าจะปิดได้แต่ละที มันไม่ลงล็อก ปลาที่ก้างนิ่ม มีก้างน้อยๆ อยู่ในเนื้อปลาค่ะ แทรกอยู่ในเนื้อปลา แต่มันเป็นก้างที่แบบว่าอ่อนๆ กินได้แบบไม่ติดคอ ไม่ได้กินปลาดิบแบบนี้นาน ก็ผ่านกรรมวิธี อาจจะไม่ได้ดิบแบบโดยตรงเลย เขาหมักนะคะ ที่นอร์เวย์จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง เป็นดองเค็มในขวดแก้ว แล้วก็ต้องเคี่ยวก้างค่ะ เดี๋ยวจะพาดูของฝากอีกสองอย่างนะคะ ตื่นมากิน ขออภัยในสภาพ เสื้อคอยืด จะบ่ได้แช่แข็งไว้บ่คะเนี่ย น้องหมาจะออกไปข้างนอกค่ะ น้องหมาป้าไหมคะ ออกไปข้างนอก ป้าว่าเขาต้องเกร็งเท้าแน่ๆ เลย เพื่อที่จะไม่ให้ตัวเองลื่นนะคะ เอาเล็บนั่นย่างแบบขูดน้ำแข็งไว้ค่ะ น้ำแข็งมันลื่นมากข้างนอก ดูป้าได้สิ่งนี้มา ปลาไหลค่ะ ปลาไหลทะเลนะคะ แพ็คหนึ่งมีห้าตัว ของโปรด อุ้ย อันนี้หก เขาชั่งเป็นน้ำหนักค่ะ ถุงหนึ่งกะหกโต ถุงหนึ่งห้าโต นี่นะ อันนี้ห้าตัว ก็จะไซส์ใหญ่หน่อย อันหกตัวก็จะมีไซส์เล็กปน น้ำมันนี่สี่ขวด น้ำมัน น้ำมันในรำข้าวนะ 4 ขวด อย่างหนักเลยนะ เอามา ขอบคุณมากคนเอามาฝากนะ อย่างดีเลย น้ำมันรำข้าวที่นอร์เวย์หาซื้อยากนะคะ ยากมากๆ ใครจะนำเข้าก็เป็นหนทางที่จะแบบว่า มันมีหลายอย่างที่นอร์เวย์ไม่มี ที่แบบว่า นอร์เวย์ไม่ค่อยนำเข้าอะไรที่แบบว่าปาอยากได้ เออ นั่นแหละ ปาก็อยากกินของที่มันไม่มีเนาะ นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวมื้อหน้าเฮามากินอันนี้กันนะคะ วันนี้ปากินแบบ โอ้ แทบไม่มีเวลากินอาหารที่บ้านเลย วันนี้กินอะไรเนาะ ไก่ใต้น้ำตั้งแต่เมื่อเช้านะคะ แล้วก็เพิ่งได้มากินอีกตอนกลางดึกนะคะ อาหารที่บ้าน เดี๋ยววันหน้าวันต่อๆ ไป เดี๋ยวจะมาชวนกินปลาไหลนะคะ กินปลาไหลฝรั่งกัน อันนี้เลือดจมูกไม่ออกนะ สำหรับคนที่เลือดจมูกออกนะ มีคนแนะนำบอกว่าให้ล้างเลือดที่ปลาไหลดีๆ นะคะ เพราะว่าเลือดปลาไหลนี่มันทำให้เกิดพิษที่ทำให้เราเลือดกำเดาออกนะคะ จั่งใดก็พ้อกันคลิปใหม่เนาะค่ะ เดี๋ยวปาแนบคลิปอันข้างนอกมาให้เบิ่งบรรยากาศข้างนอกแบบ มันลื่นมาก ถนนหนทางแบบเดินบนน้ำแข็งนะคะ สิได้ใส่สเก็ต <laughs> ต้องใส่กันลื่นนะคะ ไม่งั้นก็สไลด์ไปค่อยๆ ไป แล้วก็เดินแบบลากตัวเองไปอะ ลากเท้าไป ไม่งั้นก็ใส่กันลื่นนะ ถ้าคนแก่นี่ต้องใส่เลยไอ้ที่ตัวน็อตนะ ให้มันเกาะถนนนะคะ เวลาเราเดินจะได้ไม่ลื่นล้ม มือหัก ข้อหัก กระดูกนิ้วหัก ก้นกบหักนะคะ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บาย